สวัสดีครับอยู่ผม Virginia เกม Painkiller ครับ จัดไป Offline Mode กด F confirm นะ Full Screen โอเค กด save กด save ร้อย น่าจะได้แล้วมั้ง ตอนนี้เสียงเพลงดังดังจัดเลย เดี๋ยวผมขอตั้งค่าก่อนแล้วกัน Audio Music มันดังนะทุกคน ทุกอย่างปรับ50พอแล้วกัน50พอ มันใช้นี้เลื่อนได้วะโอเคเดี๋ยวทำไมมันเป็นนั่นล่ะ โอเค ลดมาทีหนึ่งโอเค music เอาสัก15ขอตั้งที่วิดีโอนะ medium พอนะครับคอมผมไม่ค่อยแรงอ่ะ โอเคกด F save เรียบร้อยกดเล่นกันเลย เรื่องราวเนื้อเรื่องเป็นไงไม่รู้เหมือนเดิม แต่ว่ามีหลายภาคนะครับ Painkiller นี่มีหลายภาคมากอันนี้ก็คือ
Beyond the mortal realm, Purgatory is.
ภาคใหม่ skip เลย กัน
I am the Archangel Metatron, the scribe of mankind and the voice of the Creator.
เราไม่ค่อยเสพเนื้อเรื่องหรอก
I won't ask who you are because it doesn't matter.
ให้เราทำ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันดูมึนๆตาอยู่กันนะ
Hurry along now.
ผมไม่ค่อยชินกับ แบบนี้ เท่าไหร่อ๋อกด
Where am I?
controller สไลด์
Purgatory. We're currently experiencing a demonic infestation.
จัมป์โอเค spacebar
Care to help?
ก็ดูมึนหัวอยู่นะ
Listen, pal, I can barely remember who I am right now. But if it's demon killing you want,
ใกล้จอไปวะตาผมเนี่ย
I'm in.
Good. Because that wasn't a choice.
ให้ทำอะไรโอเคไปต่อ อ๋อคือการสไลด์นะ
Are you one of my loyal followers?
เฮ้ย โดนจับขังอะไรด้วยวะเนี่ย
I am loyal only to the Holy Scripture, not a twisted harpy like you.
Normally, I'd have a banquet cherry upholstered with your skin.
ไงต่อ
But I'll tolerate your ignorance for now,
เหมือนมัน ไอ้ นี่อยู่นะ
if it means I'll be free of this ugly cage.
cutscene อยู่นะ บอกเนื้อเรื่องเนื้อราวอยู่
Proceed to the Bastion of Redemption.
โอเคกด F ชกเหรอ
Is he speaking to us, Ishmael?
เธอทำไงอะ
Don't overthink it.
โดดลงไปแม่งเลยเอ้า ฮึบอ๋อโอเค อันนี้คืออะไร
You are unworthy of wielding celestial weapons.
เอ้าได้ปืน กดซ้าย The row test and use the painkiller อ๋อ โอเค hunting
Fortunately,
เลข 3 คืออะไร
this one's demonic.
อ๋อ กดแล้วมันจะปั่นนะ ไอตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เลื่อยเลื่อยเลื่อย มาเด็ก มาเด็กเลื่อย เลื่อย
I'm a veteran knight.
เลื่อย
I shouldn't use things made by demons.
เสร็จแล้วทำไง
Yes, yes, they all say that.
ฮึบ อ๋อ เหมือน ไต่ไปเรื่อยนะ
Yet even the largest, most impressive weapon is but a tool.
โอเคกดชิป ชิปมันจะแดด
It's what you do with it that counts.
เราตกนะ ขึ้นไปใหม่ ฮึบ ฮึบ คือไงวะ spacebar แล้ว shift อ๋อ โอเค ต้องกดเป็น2จังหวะนะ โอเค เหมือนเดิมมาชก พุ่งไปเลยสไลด์ไป
This is more like it.
เฮ้ยได้ปืนใหม่เหรอ
A true demon-slaying weapon.
ขวานเป็นระเบิดอะไรไม่รู้อะ ถ้าเป็นเลข3อ๋อ เลข3จะเป็นอันนี้ โอ้ยแรงอยู่
Also, a demon named.
แรงอยู่ แรงอยู่แรงอยู่ แรงอยู่
But you may ignore the latter if it helps you sleep at night.
แรงอยู่
Figuratively speaking, there is no sleeping in purgatory.
นี่ทำอะไร ชกเหมือนเดิม ไม่เหมือนจะลุยด่านไปเรื่อยนะ ผมไม่เคยเล่นสักภาคเลยเพิ่งมาเล่นภาคนี้แหละ
Where in blazes am I?
อ๋อยิง โอเค
Hell itself.
Welcome to Purgatory, pal. Hope you like killing demons.
ไปข้างล่างเหรอ
Oh, I do.
มันจะลงข้างล่างนะ
Just not much good at it.
นี่คืออะไรวะ เนี่ย
That's what got me here in the first place.
ไปกันต่อ โดดลงมาแล้วไปไหน สไลด์หรือกดปุ่ม ถ้ากดปุ่มกลางนี่ฮานะ เพราะปุ่มกลางเมาส์ผมพังนะ
Here.
ถ้าจะกดปุ่มกลางเมาส์เดี๋ยวขอดู setting ก่อน มันต่อจอยเล่นได้วะ ต่ออันนี้เล่นได้วะ ไอ้ controller อะ นี่ปะเอาเป็นปุ่มข้างเมาส์แล้วกัน โอเค
Just here.
โอเค ใช่ด้วย
Goodbye.
On the top monster เอ้าเหี้ยตกสัตว์เอ้ย เรือนะไม่ใช่ บอกให้ทำอะไรอ่ะแป๊บนึงนะทุกคน ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง สักครู่สักครู่ ขออนุญาตเลยแป๊บนึง บนป้ายหลุมศพเพื่อติดแท็ก แท็กอันไหนอะ
Need a little help here.
แป๊บนึงนะ ขอดูตรงนี้ก่อน ปาบ มันบอกว่า ค้นหาประตูทางออกสั่งให้โลกใช้ปุ่ม ไม่ใช่
Hang tight.
Affirmative.
นี่ปะอ๋อ สั่งให้โลกใช้ปุ่ม นี่เหรอ กูต้องทำไงเนี่ย
Hello.
ไม่ใช่
Goodbye.
เฮ้ยเดี๋ยวขอตั้งปุ่มแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่เนี่ยปึ๊บ เป็นตัว V ป่ะ เออ มันก็คืออันเนี้ย
I need some health shards.
P V
That would be a no.
Need a little help here. Need some fire support. Could use some help.
เฮล เหรอไม่ใช่
Need a little help here.
I can do that. Afraid not.
Need some healing.
Can't do that.
Thank you. Dry on ammo.
Affirmative.
เฮ้ยมันให้ทำอะไรอ้าวไอ้เหี้ยโตกไอ้สัตว์ มามึงนะงงอยู่ มันต้องเล็งไปที่มันเหรอ
Need some backup. Need some fire support.
เฮ้ยลก สั่งให้ลกใช้ปุ่ม
Need some help.
เมื่อกี้เราก็เปลี่ยนเป็น V นะ บังคับยังไงวะ
No problem. Not feeling too great. Any shards?
Afraid not.
จริงใช่ไหมไม่ได้ เอาเฮียตกตั้งแต่เลือกก็ลดไปอีก
Need some backup. I'm banged up pretty bad.
ทำยังไงอะ
Need some shards.
Will do.
Thank you. Can't do that. Next time, I guess. Need some help.
ต้องอยู่ตรงนี้อะ
Need some fire support.
เอ๊ะไม่เข้าใจอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูงงมากเลยตอนนี้ มันต้องกดอะไรอะ เดี๋ยวขอดู คู่มือเลย ขออนุญาตดูคู่มือเลยทุกคน เดี๋ยวพอด้วยก่อน สักครู่นะฮะ สักครู่สักครู่ อ๋อ มันแค่มองไปแล้วมันก็ติ๊กกันนะ
Open that gate, will you?
นี่ไง
I can do that.
แล้วทำไมเมื่อกี้กูทำไม่ได้
Thanks. I'm heading to the Bastion.
ต้องดู คู่มือโอ้โห
Entrance to Altana is swarming with demons.
โอเค ปืนอะไรวะเนี่ย
Now we're talking.
เยสมันเท่ ว่ะ
I'm guessing this one is also demonic.
Your powers of deduction are
มาดิ ต้องไปทางนี้หรือเปล่าโอเค มันมีเติมลูกเติมอะไรไหมไม่มีนะ กด E
If you wish to quickly traverse purgatory,
เอาเหี้ย
aim your weapon at one of the glowing skulls suspended in the air.
โอเคมันจะดึงเราไหม นี่สไลด์นะ โอเคไปทางนี้ป่ะ เอ้ยไม่ใช่ ทางไหนอะ อ๋อนี่ไงโอเค เอาตาย อ๋อมันก็ต้องกดสไลด์มาด้วยนะ ไปต่อ เฮ้ยไม่เปิดให้กูอะ
Your new weapon can inflict elemental damage to stun the large demon.
โอเค คลิกขวา โอเค โอ้ย โอ้ย แล้วกด E
Okay, this wasn't so tough.
เยส ทะลุ โอเคมันให้เดินเก็บอันนี้นะคืออะไรก็ไม่รู้อะ โอเคน่าจะเต็มแล้วล่ะ ไปกันต่อ อาวุธเราเยอะหมดเลยตอนนี้ โอเคมันค่อยๆเปิดนะทุกคน ตอนนี้เลือดเหลือ 45% ทับ 100 คือมันเพิ่มเลือดได้ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs> There's more where that came from!
นั่นคืออะไรคือเพื่อนเราเหรอ กด F อ๋อกด F ในการช่วยเพื่อน
Hold on, partner! Damn it! Could use a little help here!
เดี๋ยวกูจัดการนี้ก่อนนะเพื่อน ต้องช่วยโลกมานะฮะ นี่ตัวอะไรมันยิงกูฟรีวะ โอเคขึ้นมา
So much for scouting, huh?
Well, scouting became shooting. Much obliged.
โอเค
I could do with some healing, if you can spare it.
ไงต่อ ทางนี้ป่ะ
Not really, but I'm feeling charitable.
ไม่มีไอเทมอะไรให้เก็บเลยวะเกมเนี้ย เนี่ยพูดถึงก็มากด Q
Healing, if you need it.
Those committed to purgatory never truly die.
อ๋อมันก็จะ healing โอเค มันจะต้องไปทางนี้หรือเปล่า
Deceased companions may be resurrected at the altar.
ไม่ใช่
He's full of useful advice, isn't he?
ไอ้โลกมันมายืนตรงนี้
Sometimes, but mostly he's full of something else.
โอเค ต่อยเหมือนเดิม ต่อย
That was a peculiar sensation. I hope not to repeat it often.
มีเสียงไม่น่าพึงประสงค์ขึ้นมา
That's what my wife used to say.
โอเคเหมือนปลดปล่อยเพื่อนนะ นี่มันประติมากรรมอะไรวะเนี่ย มึนผมมึนหัวมากเลยตอนเนี้ย มึนจริง
I have deployed some ammunition.
Behold, the Bastion of Redemption.
มันให้เก็บ นะ
Purge this place of its demonic infestation.
โอเคเรียบร้อย มันจะเก็บเสร็จแล้ว
With pleasure!
เฮ้ยมีของมีของ โอ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อตัวนี้ต้องชาร์จนะ ต้องกด E ป่ะ ไง ขอปั่นพวกมือเด้มาเอาให้เละ เอาให้เละเอาให้เละ อะไรวะ ไม่ค่อยแรงเลยว่ะ ช็อตได้ช็อตได้ โดดหลบ ช็อต ตัวนี้ถึกเลยนะ ปั่นดิ ปั่นแม่งเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยตัวนู้นมา แหลก ปืนกระสุนมันไม่มีกระสุนอ๋อมีนี่หว่าเพิ่งเห็น ยิงมั่วเลยตอนนี้ งง
So many demons to kill, and so much time.
The Bastion is now yours. I suggest making this your base of operations for future incursions against the demon hordes.
คืออะไรวะตรงเนี้ยเฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวขึ้นไปเก็บก่อน
So we're the vanguard of the Angel Army now?
เก็บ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 
Don't get too full of yourselves. You're neither angels nor an army.
Mercenaries would be more appropriate. They are expendable.
That one catches on quick.
โอเค
When you're ready, alone or with your companions, I have important missions for you.
เก็บมา
Enjoy your stay in purgatory.
เก็บมา
After all, it will be a long one.
โอ้นี่คืออะไรอ่ะ
A very
อ๋อ มันเหมือนให้เราเด้งไปเด้งมา
long one.
โอเคให้เราไปที่ตรงนี้นะทุกคน โอเคเหมือนก็ผ่าน mission แรกไปแล้ว โอเค
I'm to charge you with a holy mission of the gravest importance.
โอเคเดี๋ยว ไว้เท่านี้ก่อนก็ได้ทุกคนเดี๋ยวมาต่อ EP 2 แล้วกันเดี๋ยวไปเกมอื่นกันดีกว่าเราค้าง Ninja Gaiden ไว้ EP 4 ยังไม่ได้ทำเลยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับ